และปิดเกิร์ลชุดสนเซ็กซี่ในฝันของคุณใต้โรงภาพยนตร์ลิโดสยามสแควร์
เอาแล้วนะใครที่ยังไม่พร้อมรีบพร้อมซะเพราะว่าผมจะแฉต่อแล้วนะ
และดาราสนับสนุนโดยควิกรสกุ้งนึ่งมะนาวอร่อยโอ้ยโย
แหลดาราเรื่องนี้นะครับเราไปดูน้องปีใหม่ถูกวางแผนหลอกแป๊ะอังอะ
โอ้
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ค่ะ ในช่วงแหลดารานี้นะคะ ใหม่ก็มีเรื่องเด็ดๆมาเล่าให้ฟังค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาจีบใหม่ค่ะ แล้วก็กะจะใช้มุกตื้นๆกับใหม่
เวิร์ครับพี่มีอะไรจะให้เวิร์ช่วยพี่สักอย่าง
พ่อหนุ่มสองคนนี้ครับเป็นเพื่อนซีกันและกำลังปรึกษาอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้แต่ดูจากท่าทางต้องเป็นแผนชั่วแน่ๆเลย
ช่วยอะไรนะพี่ พี่อะนะมีวิธีการที่ทำให้สาวๆที่พี่ชอบเนี่ยใกล้ชิดกับพี่แล้ว ทำไงอะพี่ นี่ไง
เฮ้ยงูแกมาทำอะไรเนี่ยโอ้
งู งูพี่งูปลอม
งู
งูปลอม
ปะโถ งูปลอมนี่เองและอีตาเสื้อส้มครับก็จัดการเล่าแผนอันชั่วร้ายให้เพื่อนฟังว่าแต่มันเป็นแผนอะไรเนี่ย
หิวหมีไปไหนจ๊ะ
สักพักแผนการอันชั่วร้ายก็เริ่มขึ้นครับโดยมีสาวน้อยคนนี้เป็นเหยื่ออ้าวและไอ้นั่นน่ะขึ้นไปทำอะไรบนต้นไม้แล้วเฮ้ย
ก็มาแถวเนี้ยแหละ
โอ้น้องหมิวทำไมพูดใจร้ายกับพี่อย่างนี้ล่ะนี่น้องหมิวเป็นไงสบาย
ไป
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอน้องหมิวเลยครับเนาะ ครับเนาะ
โอ้ยโดดกอดกันเลยเหรออุ้ยแผนมันได้ผลครับเอางูปลอมมาหลอกจะได้กอดสาวฟรีๆอุ้ยคิดได้ยังไงเนี่ย
โอ้ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะครับอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวเฮ้ยงูมันไปแล้วงูไปแล้วงูไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
และหลังจากนั้นครับหลังจากที่เขาทำสำเร็จแล้วเขาก็ยิ้มอย่างมีความสุขที่สุดครับโอ้
ยอดพี่จ๋อ นี่เลย
เมื่อแผนใช้ได้ผลครับเจ้าเพื่อนรักก็เลยอยากจะใกล้ชิดกับสาวๆบ้างก็เลยอยากลองแผนนี้ซะหน่อย
โหสุดยอดเลยพี่โจ พี่โจใจผมบ้างมีแบบเนี้ยผมอยากจะใกล้ชิดสาวๆแบบพี่มั่งเลย
สำหรับน้องเหมิงแล้วเนี่ยพี่โจจัดให้ได้อยู่แล้ว
จริงไหมเนี่ย
แน่นอนว่าแล้วน้องเนยของน้องโจก็มาพอดี
เนี่ยสเปคผมเลยพี่
สเปคเราเหรอ
สเปคผมเลยจัดให้หน่อยดิ
แน่ใจนะ
แน่ใจพี่
สเปคแปลกเว้ย
<laughs> สวัสดีน้องเนยน้องเนยมาคนเดียวเหรอครับ
อ่ะแล้วเห็นมากี่คนอ่ะตาบอดหรือเปล่า
โห เหนื่อยไหมเนี่ยมันเดินอยู่ในใจพี่เวิงเนี่ย
โอ้ยมันเน่าจริงเลย
หูเน่าไงก็ยังเห็นเงาจันนะ
โอ้ยเสียวมากเลยอ่ะ
เสี่ยวนางก็รักเนยไง
โอ๊ยนี่แกเมาหรือแกเบอร์วะเนี่ย
เนยบอกว่าแถบแบบว่ารักเนยไง
โอ้โหมันเสียวถึงใจจริงๆเลยครับมีหน้าล่ะยังจีบเขาไม่ติดสักที และพอได้โอกาสครับตาเสื้อส้มก็โยนงูลงมาตามแผนทันที
ไอ้นี่เป็นอะไรนะ
กรี๊ดสิครับ <laughs> โอ้ยงูมาขนาดนี้ไม่ต้องกรี๊ดกันหน่อยแล้วอุ้ยได้ผลเว้ยเอาไอ้เวิงเตรียมตัวกอดน้องเขาได้เลย เฮ้ยผิดแผนรับไปเต็มอกเลยครับไม่ใช่ตัวนะแต่เป็นรองเท้า โอ้โหอึ้งครับและน้องนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยตกมันหรือองค์ลงกันแน่
อุ้ย ขอโทษทีค่ะเวลาเนยตกใจ ควบคุมสติอารมณ์ไม่อยู่ไปแล้วนะ
โอ้โหน้องควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ยังไม่พอนะยังควบคุมเท้าไม่ได้อีกด้วยเป็นไงล่ะแผนชั่วของเองสองคนเจ็บตัวฟรีไหมล่ะครับ
แหมใหม่เนี่ยก็เป็นคนที่ตกใจแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยจะอยู่ด้วยนะสิคะเขาคนนั้นเนี่ยก็เลยโดนเข้าไปเต็มๆเลยล่ะค่ะสมน้ำหน้าอยากมาใช้มุกตื้นๆกับใหม่ดีนะ
ถึงไม่ได้กอดแต่ก็ได้สัมผัสตั้ง5 นิ้วอะ สะใจไหมล่ะ <laughs> แต่เป็นนิ้วเท้านะ ฮะโอ้โหแหมน่าเสียดายจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับเวลาของเรานะสิครับหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับสัปดาห์หน้าเราค่อยกลับมาเปิดโปงเรื่องของคนแหลกันต่อเลยนะครับ ตราบใดที่ยังมีคนแหล เราก็จะแฉกันต่อไป คุณผู้ชมก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดใครมีเรื่องแหลแล้วก็อย่าเก็บไว้คนเดียวส่งมาให้เราช่วยแฉสิครับส่งมาได้ที่ตู้ปน363ปนจลาดพร้าวกรุงเทพ10310เรื่องใดได้แชร์ออกอากาศแล้วก็รับรางวัลไปเลยครับ100,000 สตางค์ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับแล้วกลับมาพบกับรายการแหลได้ใหม่ในวันเสาร์เวลา บ่ายโมง 45 ทางช่อง 3วันนี้จะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
รายการที่ตลกตลกเหรอผมดูแต่ปีที่แล้วแล้ว ตลกดีนะ
ก็ชอบดูเหมือนกัน <laughs> มันแหลดีมันทำให้เรารู้มีสาระมันแหลมีสาระนี่ก็น่าฟังแต่ถ้าแหลไม่มีสาระเราก็ไม่ชอบนี่มันมีสาระเราก็เลยชอบเพราะวันเสาร์ก็ดูทุกวันแหละ พอมีรายการนี้เราก็จำเอาไว้ ใช่ปะจำได้ปะ
จำได้